หลับจริงๆแล้วไม่ได้แกล้งอะลูก
เด็กจิ๋วหนูเป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้หนูนั่งหลับกับโม่เหรอลูก หนูต้องอยากเกิดเป็นหมาแน่ๆเลยอ่ะ นั่งหลับในคอกหมา จิ๋ว ฮะ
หนูไม่ได้อยากเกิดเป็นหมาโอ้ยโม่
แล้ววันนี้ไม่ได้ไปแคมเบอร์ช็อปเหรอคะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ลงไปแคมเบอร์ช็อปเหรอ
ถ่ายรูปให้เคมูลนะคะหางเงือกเคมูลมาแล้วค่ะ
โถ่โมจินั่งสารกันดูดิ
ขาเดียงเอ้ย
เอออย่าดีใจอย่าดีใจอย่าดีใจ อย่าดีใจจี
ขาเดียงเอ้ยโมจิขาเดียงเอ้ย ตอนจริงๆเสร็จจริงๆไปหาปลากันไป โมไม่อยากเล่นกับปลาเล่นกับมันกันได้ไหม
โมก็ช่วยป้าเขาอุ้ยขนแน่นมากอะเดี๋ยวนี้ โอ้โห โอ้จีจีเยอะอย่าจีบแม่กระโดดสิจีอย่ากระโดด จีอย่ากระโดด ทำเล่นกับจีช่วงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจีจะกระโดดนะ
เล่นได้เนี่ย
อย่าให้จีกระโดดลูก
ต้องยอมให้มันเลีย
แล้วหนูกล้าอุ้มจีตอนขาหักไหมคะ
ตัวอุ้มก็ได้แต่ต้องให้แม่ดู ต้องอยู่ในสายตาแม่คนเดียว
ค่ะ
อีป้อมอีไก่ป้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ โมโม่ หมาซนเอ้ย
เดี๋ยวนี้โม่เห่าตลอดเลยเด็กจิ๋วเอ้ย เห็นเงาตัวเองในขวดน้ำก็เห่า เห็นถุงพลาสติกก็เห่าหนูรู้ไหมคะ นี่ไงไม่เชื่อดูนะอ้าวเจียวดูไม่ได้เอาขนมให้เพื่อนเหรอคะ ลืม
โอ้ยลืมแต่ก็วันนี้มีพี่เรียนพิเศษที่ชื่อรู้พี่เลยไม่มีเวลาแจกค่ะ
อ๋อ
ตอนเด็ก
เดี๋ยวโมจะเห่าถ้าเจอของแปลกๆ
เนี่ย
เห็นไหมเอาละเห็นไหม อย่างเงี้ยเราเจอของแปลกๆอาจจะเป็นอย่างนี้ทีโม่
โอ้
ดูสิ
โห
ตลกมากเลยโม่เนาะ
อยากขาเดี้ยงกับน้องมันเนี่ยสนมากๆเนี่ย
นี่เดี๋ยวจิ๋วไปทำการทดลองให้ดูของอะไรแปลกๆที่โม่ไม่เคยเห็นนะอันนี้ <laughs> กล่องดินสอโม่อ่ะเอาอะไรอีกดีลูก เอา เนี่ยกันแบตกล้องป๋าโม่ กลัวแบตไหม เออแบตไม่ค่อยกลัวนะ เออแบตไม่กลัว
ก็มันกั้นสี่เหลี่ยมมันเล็ก
เอ๊ะเขาจะกลัวอะไรอ่ะ
เอาแจ็คเก็ตไหมแจ็คเก็ตหนึ่งมัน
เออได้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต โม่จะกลัวหรือไม่ ไม่กลัว ต่อไปพิกาชูให้ทายว่าโม่จะกลัวหรือไม่ ไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ เอากลัวแล้วเห็นไหม โม่ตลกอ่ะ เออวันหลังเรามาเล่นเกมโชว์กันดีกว่าเด็กจิ๋วช่วงนี้เด็กจิ๋วจะมีช่วงเกมโชว์นะฮะ เกมโชว์ว่า โม่กลัวอะไรบ้างดีไหม เออ